ที่นี่ครับเป็นวัดที่อยู่ในชุมชนในเขตดอนเมืองครับเป็นวัดที่ใครหลายๆคนอาจจะเคยผ่านแต่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าภายในวัดแห่งนี้นะครับมีสถานสถานที่สร้างด้วยความศรัทธาที่มีความงดงามอย่างที่สุดและก็มีเรื่องของพรสำเร็จที่หลบซ่อนอยู่ภายในเขตของวัดนี้ ถึงจะเป็นวัดที่สร้างในยุคสมัยใหม่นะแต่ก็กลับโดดเด่นด้วยความสงบร่มรื่นมีการปฏิบัติธรรมสอนภาวนาเป็นพื้นที่ที่เต็มด้วยความศรัทธาจากชุมชนครับ มีภพมีชาติเหมือนเป็นวัฏฏะสงสารเนี่ย เออ ใจกลางเนี่ยจะเป็นรูปอ๋อมีกิเลส มีกรรมกิเลสแล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งผมอ่าน พยายามอ่าน แต่ดูไม่ออกกรรมกิเลส เอ๊ะคุ้นๆนะสามอย่างที่ทำให้เวียนว่ายตายเกิดนะครับนะ แต่ก็ดูเหมือนว่าวัดเนี่ยก็ยังคงดำเนินการแบบก่อสร้างทำเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ายังมีการเนี่ยยังมีปรับปรุงพื้นที่ดูแลอยู่นะครับนะหลายๆจุด เพราะว่าวัดนี้นะครับถ้านับอายุวัดก็ประมาณสี่สิบปี นะเพราะวัดเนี่ย สร้างวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะทุกคน ก็นับรวมๆแล้วก็สี่สิบปีสักเศษนิดๆหน่อยๆนะฮะโอ้โหนี่คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยทุกคนโคตรสวยเลยอ่ะ คือมีความวิจิตรมากทุกคนและหลังใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับตั้งแต่เชิงบันไดเนี่ยจะมีพญานาคนะครับ จำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเสียนนะฮะทั้งสองฝั่งเลย เดิมพื้นที่บริเวณนี้นะครับสมัยก่อนมีการทำเกษตรและก็มีน้ำหลากในบางปีหลายครอบครัวต้องอาศัยเรือในการเดินทางแต่ปัจจุบันนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ได้พัฒนามาเป็นวัดอย่างเต็มรูปแบบเป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชนและที่เราพากันมาในวันนี้ก็คือวัดคลองบ้านใหม่ในเขตดอนเมืองของกรุงเทพมหานครครับ วัดคลองบ้านใหม่นี้นะครับได้รับการอนุญาตให้สร้างวัดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเดิมมีชื่อเรียกวัดกันว่าวัดคลองบ้านใหม่สันติบุญมารามและที่มาของชื่อก็มาจากเศรษฐีผู้ใจบุญนางหนึ่งที่ท่านชื่อว่าบุญมาสุลักขณะซึ่งท่านเป็นผู้ถวายที่ดินให้สร้างวัดครับ และในยุคนั้นก็ได้รับการดูแลจากท่านเจ้าวาดรูปแรกที่ท่านชื่อว่าหลวงพ่อสันติซึ่งท่านก็เป็นผู้บุกเบิกในการสร้างเสนาสนะต่างๆของทางวัดนั่นเองครับ และนี่ก็คือแผนผังของวัดนะครับ วัดคลองบ้านใหม่นะฮะ ต้องบอกว่าพื้นที่ ทั้งหมดตรงนี้นะครับเต็มไปด้วยสถานค่อนข้างที่จะมีความสวยงามมากนะทุกคน ที่เราจะไปในวันนี้ก็อาจจะเป็นที่อุโบสถจตุรมุขเนาะนะครับแล้วก็ศาลาปฏิบัติธรรมนะครับทุกคน ศาลาเย็นใจและอู่ข้าวด้วยนะ มีอู่ข้าวนะฮะ ในเขตสงฆ์คงเข้าไปไม่ได้เนาะมีอู่ข้าวอู่น้ำด้วยทุกคนดูดิ เนี่ยฮะ เนี่ยบรรยากาศวัดก็เนี่ยฮะถ้าดูจากผังเนี่ย ที่นี่คือวัดสวยงามนะฮะสงบร่มเย็น วัดนี้จะติดกับสนามนะครับ เป็นสนามฝึกเครื่องบินนะฮะ เป็นเครื่องบินเล็ก ตรงนั้นก็จะมีแบบเนี่ยนะฮะทุกคน เนี่ยเครื่องร่อนเครื่องบินฮะ ขึ้นไปแล้วฮะทุกคน ไอเราก็นึกว่าเสียงเครื่องตัดหญ้าเว้ย <laughs> พอจอดรถในวัดปุ๊บนี่เสียงแบบมาเลยอะ นี่เราเข้ามาทางเข้าเลี้ยวซ้ายออกมานะครับ ก็จะเจอกับนะครับต้นตะเคียนนะครับ ที่ เขาระบุไว้ว่าแม่นางตะเคียนมหาลาภนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีจุดธูปบูชาห้าดอกถวายน้ำเปล่าหนึ่งแก้วเนาะแล้วก็มีคำ ว่ากล่าวนะครับ เป็นภาษาบาลีนะครับ เฮ้ยใหญ่อยู่นะ ก่อนที่เราจะมาเจาะกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่ไปกราบพระกันก่อนเนาะนะครับ จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่มี องค์พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่เนาะ สะดุดตามากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่เขามีแผ่นป้ายนะครับ ให้เรามาสวดมนต์นะครับบูชาพระรัตนตรัย นะก็จะมีพานนะครับสำหรับวางเครื่องสักการะเนาะแล้วก็ร่วมบุญนะฮะทำบุญสร้างวัดนะทุกคนผ้าสีนะครับที่เขาเตรียมไว้นะฮะสีอะไรก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบนะฮะผมก็หยิบเอาเลย นะเดี๋ยวเราก็นำไปผูกที่นะครับบนยอดตรงนู้นนะครับ ทั้งสองอันนะมีสองชิ้นนะฮะที่นี่ก็คือมีช่อฟ้าอยู่สอง สองตำแหน่งสองชิ้นนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปผูกกัน แล้วก็ติดแผ่นทองทั้งสองชิ้นเช่นเดียวกันนะฮะทุกคน ที่จะเห็นตามวัดวาอารามนะครับ โดยเฉพาะวัดที่จะมีต้นไม้เยอะๆนะฮะ ก็จะมีแผ่นป้ายแบบนี้นะฮะเหมือนกับเป็นคำสอนเนาะนะครับ บางป้ายเนี่ยเป็นคำกรอนนะครับ แต่ทุกป้ายเนี่ยนะครับล้วนเป็นคติสอนใจนะครับ ในเรื่องของการแบบทำความดีนะฮะทุกคน เนี่ยอย่างเช่นอันนี้อย่ากลัวคนที่พูดจาแรงๆนะฮะจงกลัวคนที่เสแสร้งพูดจาดีๆอ่ะอันนี้ก็จริงนะครับ อย่างเช่นเสียงปืนดังกว่าเสียงพูด แต่พิษคำพูดร้ายกว่าพิษปืนอ่ะอันนี้ก็จริงอีกนะครับ ต้องบอกว่าเนี่ยคือถ้าใครมาวัดนะได้ไม่อ่านตัวนี้มันก็แบบ มันก็เหมือนแบบธรรมะชโลมใจเนาะสอนเราไปในตัวนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบนโลกนี้นะครับนะ ธรรมะเนี่ยคือที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เหมือนเป็นซุ้มหัวเสาเนาะนะครับ แต่ก็ทำออกมาได้งดงามแบบเออพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยดูดิทุกคนดูดิ เนี่ย นี่คือหัวเสานะฮะกำแพงก็จะมี ซุ้มแบบนี้นะครับนะเป็นเหมือนเป็นมณฑปเนาะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าวัดเนี่ยก็ยังคงดำเนินการแบบก่อสร้างทำเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ายังมีการเนี่ยยังมีปรับปรุงพื้นที่ดูแลอยู่นะครับนะหลายๆจุด เพราะว่าวัดนี้นะครับถ้านับอายุวัดก็ประมาณสี่สิบปีนะเพราะวัดเนี่ย สร้างวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะทุกคน ก็นับรวมๆแล้วก็สี่สิบปีสักเศษนิดๆหน่อยๆนะฮะโอ้โหนี่คืออะไรครับเนี่ย เฮ้ยทุกคนโคตรสวยเลยอ่ะ คือมีความวิจิตรมากทุกคนและหลังใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับตั้งแต่เชิงบันไดเนี่ยจะมีพญานาคนะครับจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เสียนนะฮะทั้งสองฝั่งเลยมีประติมากรรมปูนปั้นมีอะไรที่แบบว่าวิจิตรการตาอย่างที่สุดเลยทุกคน โอ้โหแล้วก็จะมีแบบ แบบร่วมสมัยด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแค่องค์เทวดาองค์อินทร์นางฟ้านะฮะ มีแบบ สากลด้วยนะ อนุญาตนะครับถอดรองเท้าขึ้นมานะครับเพราะว่าพื้นสะอาดมาก นะครับเป็นหินอ่อนเนาะนะฮะสีขาวสะอาดตาที่สุดเลยและที่เราอยู่ตรงนี้ก็คืออุโบสถจตุรมุขที่งดงามครับเป็นอาคารที่เต็มไปด้วยศิลปะไทยประยุกต์และปูนปั้นที่มีลวดลายอ่อนช้อยและเบื้องหน้าของเรานั้นก็คือองค์พระประธานสีทองขนาดใหญ่ที่ท่านมีชื่อเรียกว่าหลวงพ่อทองสมหวังเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นองค์พระที่ชาวบ้านเข้ามากราบสักการะกันโดยมีความเชื่อกันว่าใครได้มาขอสิ่งใดด้วยใจที่ศรัทธาก็มักจะสมหวังตามชื่อขององค์พระนั่นเองครับ และตัวอาคารอุโบสถนี้นะครับจะมีลักษณะสูงใหญ่เมื่อเราเข้ามาก็จะรู้สึกถึงความโล่งโปร่งสบายเบากายเบาใจด้วยนะ บอกว่าเป็นปริศนาธรรมหรือเปล่านะครับสำหรับคนที่ดูผลงานแล้วแบบนี้แล้วแบบเหมือนคิดคำตอบออกเนาะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะ ในอาคารหลังนี้นะครับนะ โอ อา ระโหฐานยิ่งนักนะครับมีความยิ่งใหญ่อลังการนะฮะจากจุดที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับจะมีพระประธานนะฮะแล้วฐานชุกชีเนี่ยจะเป็นประติมากรรมปูนปั้นที่แบบมีรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ถึงที่นี่นะครับจะเป็นวัดใหม่แต่ชาวบ้านแถบนี้ก็ต่างรู้ดีว่าในวัดมีเรื่องพิเศษอะไรบ้างโดยเฉพาะวันพระที่หลายคนมาวัดก็มักจะเจอเฉพาะบุคคลซึ่งก็สร้างความอัศจรรย์ให้ประจักษ์ก่อนจะกลับออกจากวัดไปเรียกได้ว่าเป็นความปิติเบิกบานกันเลยทีเดียวนะและถ้าใครได้มานะครับก็ลองตั้งจิตภาวนาแล้วก็ขอพรให้สมหวังในสิ่งที่ดีงามว่าเอาไว้ว่านะครับสิ่งที่ขอจะเป็นจริงโดยเร็วด้วยนะ บางชิ้นบางผลงานเนี่ยมันอยู่ไกลสายตามากๆทุกคนอย่างตรงเนี้ยหน้าบันนะฮะเราต้องแหงนหน้ามองแบบระยะไกลขนาดนี้เพราะว่าสูงมากเลยทุกคนแต่ว่าพอจะเดาได้ดูดูได้นะฮะมันจะมีคำว่ามีภพมีชาติเหมือนเป็นวัฏฏะสงสารนะฮะ เออ ใจกลางเนี่ยจะเป็นรูปอ๋อมีกิเลส มีกรรมกิเลสแล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งผมอ่าน พยายามอ่าน แต่ดูไม่ออกกรรมกิเลส เอ๊ะคุ้นๆนะสามอย่างที่ทำให้เวียนว่ายตายเกิดนะครับนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปกันที่ นะครับ สถานอีกหนึ่งแห่งนะฮะที่มีศิลปะแบบล้านนาเลยนะ แต่ตอนนี้วัดมีบรรยากาศที่เงียบสงบแล้วก็เราได้รับบรรยากาศไอเย็นตลอดเวลาจากต้นไม้นะฮะ คือดีงาม หลวงพ่อหยกเขียวที่วิหารล้านนานะครับ อ๋อจะเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากหยกเขียวทั้งองค์เนาะ เนี่ยเขามีป้ายบอกนะครับนะด้านในเป็นสถานที่อบรมพระวิปัสสนากรรมฐาน ระดับเจ้าวาดรองเจ้าวาดและผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับ ห้ามรถทุกชนิดผ่านเด็ดขาด คือถ้าเขาปิดตรงเนี้ย เราก็ไม่สามารถที่จะขับรถเข้ามาได้ โดยประการทั้งปวง ดูดิแล้วแดดตกลงไปที่ องค์พญานาคนะครับ ที่เป็นตรงเชิงบันไดเนี่ยเขาจะมีความเป็นรุ้งด้วยนะ สวยอะ่ะ มันจะมีความเป็น ชมพูแดงน้ำเงิน ขาว นะครับ สลับกันนะฮะ น่าจะเป็นพญานาคตระกูลสีรุ้งนะทุกคน แต่ใดๆเลยนะฮะที่นี่ก็ มีป้ายระบุข้อความไว้ว่าห้ามให้อาหารนก นะครับ เออนะพื้นที่ออกจะดีนะครับนะ การให้อาหารนกเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความสกปรกนะครับ แล้วก็นำมา ถึงความเป็นเชื้อโรคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในวิหารกันนะครับ เขาบอกแล้วนะครับว่าประตูไม่ได้ล็อกนะฮะเปิดเข้าไปได้เลยหลังจากกลับออกมาแล้วรบกวนปิดประตูให้ด้วยนะครับ เพื่อป้องกันนกพิราบเข้าไปอยู่ด้านใน แน่นอนครับสถานที่แบบนี้เนาะ นกมันชอบมากเลยแหละ แล้วเรากำลังจะเข้าไปสู่ภายในของวิหารศิลปะล้านนาหลังนี้กันนะครับ คือต้องบอกว่าในนี้มีหลวงพ่อหยกเขียว พระพุทธรูปองค์สีเขียวเข้มที่แกะสลักจากหยกแท้ทั้งองค์ เป็นพระพุทธรูปแห่งสัญลักษณ์ของความร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองของวัดแห่งนี้ครับ มีเรื่องเล่าเอาไว้ว่าหลวงพ่อหยกเขียวนี้นะครับ ในขณะที่นำมาประดิษฐานในวิหาร อยู่ๆภายในวิหารก็เกิดกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ลอยอบอวน ซึ่งในขณะนั้นไม่มีดอกไม้ที่ให้ความหอมเลยแม้แต่ดอกเดียว บางคนก็ได้ยินเสียงกังวานของระฆังที่ลอยมาจากที่ไกลๆ ซึ่งก็เป็นเสียงระฆังที่ไม่มีใครตี ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับถือว่าเป็นความพิเศษของพระพุทธรูปหยกองค์นี้นั่นเองครับ ใครที่ชอบนะครับวัดสวยงามนะครับที่มีศิลปะล้านนา แล้วก็มีอุโบสถนะครับที่มีความประณีตวิจิตรอลังการเหมือนพระราชวังนะครับ ที่นี่เลยนะครับนะวัดคลองบ้านใหม่นะครับที่แขวงสีกันนะครับเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับผมถือว่าวัดนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่รู้สึกว่าจะเป็น unseen นะฮะที่เป็นวัดที่มีความสวยงามนะแล้วก็มีวิหารล้านนานะครับที่เดียวนะครับของดอนเมือง เออ คือชอบเลยนะเข้ามาบรรยากาศวัดเนี่ยเพราะว่านอกจากจะมีสิ่งปลูกสร้างสถานที่มีความอลังการแล้วนะครับ วัดเนี่ยจะเน้นต้นไม้เยอะมากทุกคน แล้วตามใต้ต้นไม้เนี่ยมันจะมีแบบที่นั่งพักนะครับ หลบร้อนหลบแดดนะเข้ามาแบบพักกายพักใจเออแล้ววัดก็เปิดโอเพนให้คนเข้ามานะครับ พึ่งใบบุญพึ่งบารมีพุทธศาสนานะครับ มาพักมาหลบร้อนนะครับ หรือไม่ก็บางท่านก็อาจจะมานอนพักผ่อนก็จะมีอยู่นะในอาณาเขตบริเวณวัดแต่รวมๆแล้ววัดเงียบสงบถ้าไม่นับเรื่องเสียงเครื่องร่อนเนาะเออคือเงียบเลยแหละ หลายท่านก็ <coughs> ศรัทธานะครับ อาจจะยังไม่เห็นนะ แต่ฟังเรื่องราว อาจจะฟังจากคุณพ่อคุณแม่ อาจจะฟังจากคุณตาคุณยายที่ท่านได้เล่าให้ฟัง หรือไม่อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ อาจจะเห็นแบบจริงๆกับตาเนื้อ หรือไม่อาจจะฝันถึง หรือไม่อาจจะได้รับพลังอะไรบางอย่าง หรือความมีโชคมีลาภจากสิ่งเหล่านี้นะทุกคน แต่เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องที่ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับนะ เกี่ยวกับองค์พญานาคนะครับ คือ ผมเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราตัวผมเองเนี่ยเคยได้ไปบวชภาคฤดูร้อนนะครับ ภาคฤดูร้อนคือประมาณสักสามเดือนนะปิดเทอมเนาะ ที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัด นครราชสีมา นะครับ แล้ววัดเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศแบบเป็นป่าเลยนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นวัดป่านะครับนะ ป่าบรรยากาศเป็นป่านะครับ และแน่นอนฮะในในความเป็นป่ามันก็จะมีเป็นสระน้ำด้วย ซึ่งไม่แน่ใจว่าสระน้ำเนี่ยมันเป็นสระน้ำธรรมชาติหรือเปล่า หรือว่าสระน้ำของทางวัดเนาะ แต่ว่ามันอยู่ในป่าทุกคนเออด้วยความที่เราเป็นเด็กนะครับนะไปบวชฤดูร้อนเนี่ยเราก็ยังมีความแบบซุกซนตามประสาเด็กนะครับนะก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของอ่าการปฏิบัติเท่าไหร่นะครับก็เด็กอ่ะเออเราก็ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับนะแล้วมันก็มีอยู่วันหนึ่งเนาะก็ ไปกันสี่คนนะครับนะเห็นสระน้ำมันใสมากทุกคนเออมันไม่มีป้ายไม่มีอะไรเพราะมันอยู่ในป่าไม่มีป้ายบอกไม่มีอะไรนะครับนะมันเป็นสระน้ำในป่าใสๆเลยสี่คนก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้ต้องเล่นน้ำนะฮะก็ นะครับทั้งสี่คนก็ไปกระโดดน้ำโดดเล่นกันทีนี้ฮะพอเรากระโดดเข้าไปน้ำเนี่ยมันมีความเย็นเย็นมากๆเลยนะฮะทั้งทั้งใสมากแล้วก็เย็นมากนะครับแต่มองเห็นพื้นนะเออแต่ว่าเวลาเราโดดไปเนี่ยขาไม่ถึงพื้นนะคือมันมีความรู้สึกว่ามันลึกมาก หนึ่งในสี่นะครับก็คิดแผนขึ้นมาว่าคิดเกมขึ้นมานะฮะว่า อ่าใครที่สามารถดำลงไปแล้วเอาดินขึ้นมาได้นะครับนะคนนั้นถือว่าเป็นคนชนะนะผู้ชนะนะผู้แกร่งผู้กล้าที่คุณสามารถฝ่าฝ่าฟันภารกิจนี้ได้นะครับดำลงไปแล้วไปเอาดินขึ้นมาก็สี่คนผมก็ยังไม่อาสาเป็นคนแรกแน่นอนครับด้วยความฉลาด <laughs> คนแรกเขาก็ดำลงไปครับสักพักหนึ่งเขาก็ขึ้นมาเขาบอกว่าเขาดำไม่ถึงมันลึกมากนะครับ คนที่สองก็ต่อคิวเลยครับดำไปอีก หายไปสักพักหนึ่งดำขึ้นมาก็บอกไม่ถึงนะฮะคนที่สามบอกว่าโหแบบขิงกันอะขิงกันโหอะไรวะไม่ถึงอะไรเงี้ยก็ดำลงไปนะครับ ปรากฏว่า เขาก็ หายไปมันเหมือนหายไปสักระยะหนึ่งเลยนะครับ นะแล้วบรรยากาศตอนนั้นมันก็มีมันก็มีฟองมีอะไรนี่แหละตามภาษาแบบคนดำน้ำเนาะ แล้วก็สักพักหนึ่งเขาพุ่งขึ้นมาครับแล้วเขาก็ตะโกนว่างู เฮ้ยงูงูงูขึ้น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  นะครับผมก็นึกว่าโดนโดนอำเนาะทั้งสามคนนะไม่มีใครเชื่อนะครับแต่ว่าก็ขึ้นเนาะขึ้นเพราะว่าเห็นว่ามันตกใจแล้วก็เลยขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็บอกว่าแล้วคนที่สามเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เขาจับได้อะมันคือเหมือนเป็นลักษณะเหมือนเป็นแบบ พอเขาจับเนี่ยเขานึกว่าจะถึงดินแล้วนะเออแต่เขาเห็นแล้วว่าข้างล่างมันเป็นใบไม้แห้งๆเหลืองๆเต็มเลยแต่เขาต้องเขาจับเนี่ย มันมีความรู้สึกว่ามันเหมือนแบบ มันลื่นแบบผ่านมือเขาไปแบบยาวแบบเขาบอกเขายาวมากนะ ผมก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นปลาหรือเปล่านะเพื่อนๆผมบอกว่าเฮ้ยมันเป็นปลาแหละมันเป็นปลาช่อนหรือเป็นปลาดุกหรือเป็นปลาอะไรสักอย่างนะที่มันมีลำตัวยาวนะซึ่งเราก็ ยังไม่นึกถึงเรื่องเรื่องงูเรื่องอะไรอย่างนี้แหละแต่คนที่สามเขายืนยันว่าเขาจับแบบมันเป็นงูจริงๆเป็นงูแบบและตัวยาวมากแล้วเลื้อยผ่านมือเขาเร็วมากเลยนะครับแต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะฮะทั้งสี่ท่านเนี่ยทั้งสี่คนเนี่ยรวมผมหนึ่งในนั้นก็พอตกดึกเนี่ยเราก็ไปนอนกันที่อ่ากุฏินะครับเป็นเป็นบ้านพักเขาเรียกว่าเป็นกุฏิพระนั่นแหละนะครับที่เป็นสองชั้นนะชั้นบนเนี่ยหลวงตานะครับท่านจะนั่งทำงานอยู่พิมพ์ดีดตึ๊กแต๊กก็แค่กลางคืนเนาะเราจะได้ยินเสียงตลอดแหละเราก็นอนกันที่บริเวณชั้นล่างนะฮะนอนด้วยรวมกันเลยสี่คนเออนอนรวมกันสี่คน พอตกดึกนะฮะ ด้วยความที่พื้นที่บริเวณตรงนั้นนะมันเป็นเหมือนเป็นป่าแห้งๆอ่ะอืมมันจะทำให้ได้ยินเสียงเวลาใครจะเหยียบหรือใครจะ อ่าหรืออะไรผ่านมาเราจะได้ยินเสียงชัดมากนะฮะตอนนั้นเสียงมันเหมือนบรรยากาศเหมือนฝนตกเนาะ ผมก็ได้ยินเสียงหลวงตาแล้วเดินลงมาชั้นบนอ่ะตึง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  ก็มาดูนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปข้างบนอีกรอบหนึ่งตึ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 งเราก็สงสัยว่าหลวงตาลงมาทำอะไรนะครับ หรือว่าหลวงตาลงมาเก็บผ้ามั้งหรือว่าฝนตกมั้งเพราะเสียงซ่าแบบเหมือนฝนตกเลยนะอืมปรากฏว่าหลวงตาแกขึ้นไปแล้วไปหยิบธูปนะครับหยิบธูปมากำหนึ่งแล้วแกก็ เอาไปจุดแล้วแกก็ไปปักแล้วแกก็ผลบนอะไรพึมพำพึมพำไม่รู้นะครับด้วยความที่ท่านก็ได้มาเล่าให้ฟังตอนหลังว่า พอรุ่งเช้าอ่ะท่านก็เล่าให้ฟังว่าถามสี่คนนะว่าทำอะไรมาเมื่อวานเนี้ยไปทำอะไรมาบ้างขอละเอียดเล่าทั้งหมดเลย ผมสี่คนก็เลยเล่าให้ฟังหมดเลยนะว่าไปทำอะไรมาบ้างรวมถึงไปเล่นน้ำที่สระน้ำในป่าด้วยนะครับท่านก็บอกว่าอ๋อ ไม่มีอะไรหรอกท่านก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมีงูมานะครับมาที่ ที่พักของเรานะครับมากันสองตัวสองตนนะครับและเด็กก็ตกใจกันนะว่าเมื่อวานไอ้คนหนึ่งอ่ะมันจับได้ไงมันจับโดนงูไงแล้วก็ถามหลวงตาหลวงตางูอะไรหลวงตาหลวงตาก็บอกว่า น่าจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าพญานาคแหละนะครับนะซึ่งท่านบอกว่าเราก็ถามว่าตัวละตัวขนาดไหนนะครับท่านก็ชี้ไปที่เสานะครับเสาศาลาตอนนั้นเราอยู่ที่ศาลานะ คือซึ่งขนาดเสาเนี่ยก็เท่ากับเสากับวิหารหลังนี้แหละนะฮะเท่ากับเสาไม้นะครับที่วิหารหลังนี้นะคือมีขนาดใหญ่ขนาดนี้เลยนะฮะท่านบอกว่าหลวงตาบอกว่ามาสองตัวนะครับมาสองตัวแล้วก็เหมือนกับว่าจะมาแบบให้เรากลัวอืมให้เด็กๆที่เราไปเล่นน้ำกลัวเนาะหลวงตาบอกว่าต่อไปนี้นะห้ามเด็กๆทุกคนนะไปเล่นน้ำที่นั่นอีกนะเมื่อคืนเนี่ยหลวงตาแกจุดธูปบอกกล่าวแล้วบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะคุยกับเด็กๆให้นะครับว่าไม่ให้ไปยุ่งหรือว่าเข้าไปแบบเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นเลยนะครับหลวงตาแกห้ามเด็ดขาดเลยถ้าใครไม่เชื่อหลวงตาแกก็บอกว่าไม่เชื่อก็ลองดูได้ <laughs> ซึ่งทั้งสี่คนก็พอฟังดังนั้นปุ๊บไม่มีใครกล้าลองเลยนะครับนะ ตอนนี้แดดเริ่มจัดแล้วนะฮะ มาแบบจัดๆเลย จัดว่าหนักมากตอนนี้ น้องเต่ามาพอดีทุกคน มีอะไรให้ ไม่มีอาหารให้ ว่าไงจ๊ะ อย่ากัดกล้องเด้อ น้องเต่านะฮะทุกคน ฮะแน่ฮะแน่ ฮะแน่ฮะแน่ แต่งตัวหน่อย สำหรับ วัดแห่งนี้นะครับนะก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม คลิปหน้านะฮะจะพาเพื่อนไปที่ไหนอะไรยังไงอย่าลืมนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปที่ผมจะสถานที่ที่น่าสนใจและสำคัญมีตำนานมีเรื่องเล่าสถานที่เป็น unseen นะที่น่าไปไหว้พระทำบุญดีๆแบบนี้อย่างเช่นวัดนี้นะครับนะก็ได้พาเพื่อนไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ